หนึ่งนะคำบูชา พระรัตนตรัย โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใด เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองสวากขาโตเย นะภะคะวะตา ธัมโม พระธรรมเป็นธรรม พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด ตรัสไว้ดีแล้ว สุปฏิปัน สัมภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มี พระองค์ใด ปฏิบัติดีแล้ว ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง อิเม หิสักการเร หิยะถาระหังอาโลปิเต หิอาภิปุชยามะ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาอย่างยิ่ง ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อ่านยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไร สาธุโนภันเทภะคะวาสุจิระปารินิพุโตปิ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้ว ทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ปัญชิมาชนะทานุกัมปมานัสสา ทรงมีพระหฤทัยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพเจ้า อันเป็นชนรุ่นหลังอิเมสกาเรนทุกขตะปันนาคารภูเตปฏิคันธาตุ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงรับเครื่องสักการะ อันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ อามหากังเทคารตัง เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิง สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตัง ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สว่างขาโต ภะคะวตา ธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสา มิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามา มิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ หันธรรมยัง พุทธัสสะ ภะคะวะโต ปุพพภาคณมการังกโร มาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นอะระหะโต ซึ่งเป็น
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นอะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นอะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เชิญโยมเปิดมาหน้าที่สี่นะทำวัตรเช้าหน้าที่สี่ อันนมยัง พุทธาภิทุติงกโร มาเส โย โส ตถาคโต พระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใด อะระหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่าง
อ
โพลิสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สันทเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวา เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ โย อิมังโลกังสะเทวกังสะมะ ระกังสะพรหมกัง สาสมณพรหมณิงปาชังสะเทวมนุษย์สังสยังอภิญญาสัญจิคันทวาภเวเทสิ พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด ทรงแสดง ธรรมแล้ว อาทิกัลยาณัง ไพเราะในเบื้องต้น มัชเช
ทำไม่เป็น
กัลยาณัง ไพเราะในท่ามกลาง
เอง
ป
มันได้เอง
ริโย สานกัลยาณัง ไพเราะในที่สุด
มีอะไรคะไม่ได้ปิดไมค์นะ
สัทธังสัพพยัญช
นะ
นะเกวลปริปุณณังปริสุทธังภัมมจริยังปกาเสสิ ทรงประกาศพรหมจรรย์คือแบบแห่งการปฏิบัติอัน นิสุนบริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทั้งอันทะพร้อมทั้งพยัญชนะ ตามหังภควันตังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่ง เฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นตามหังภควันตังศิรสานามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าว หันธมิยังธรรมาภิทุติงกโร มาเส โย โสสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมนั้นใด เป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามา เทธัมโพวินโยหิ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน อามหัง มังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งจะพาพาธรรมนั้น ตามหังธัมมังศิรสนามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระธรรมนั้นด้วยเสียงกล่าว หันธมิยังสังฆาภิตุติงกโร มาเส โย โส สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้วโอโชปฏิปันโนภะคะวะโต สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ยายาปฏิปันโนภะคะวะโต
พระสงฆ์สาว
วงของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยะทิทาง ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จันทาริปุริสายุคานิอัตตปุริสปุคาลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสาภะคะวะโต
สาวกสังโฆ นั่นแหละ
สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนยโย เป็นทรงควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา อาหุเนยโย เป็นทรงควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขิเนยโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน
อัญชลีกรณิโย
เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญาเขตัง
โลกัสสะ เป็นเครื่อง
นาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ตามหัง
สังฆังอภิ
บูชยามิข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่ง จะพาพระ หมู่นั้นตามหัง
สังฆังศิร
สานามามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์หมู่นั้น ด้วยเสียงกล่าว โยมเปิดมาหน้าที่ สิบห้านะบทจิระนะ หน้าที่สิบห้า สีราปรินิพพุตัมปิตังภควันตังอุทิสะอรหันตังสัมมาสัมพุทธัง เราทั้งหลายอุทิศเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส
ตรัสรู้ชอบได้โดย
พระองค์เองแม้ปรินิพพาน